ก็ในนามของกรุงเทพมหานครก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะนักศึกษาได้มาดูงานของกรุงเทพมหานครก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้ว ก็ผมว่าสาเหตุหลักๆเลยมีสองเรื่องก็คือเรื่องการสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษา ซึ่งหลายคนไม่ค่อยนึกถึงหรอกแต่จริงแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครมีบทบาทสำคัญมากเลยในระบบสาธารณสุขเพราะว่าเราคือหน่วยหน่วยแรกที่ปะทะในส่วนของปฐมภูมิ หมายว่าถ้าคนป่วยปุ๊บเนี่ยกรุงเทพต้องเป็นด่านแรกที่ปะทะ ศูนย์สาธารณสุขหกสิบเก้าแห่งที่อยู่เนี่ยต้องปะทะไว้ก่อนแต่การบริหารจัดการผมว่า แย่เนาะ เราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีในการประสานงานถูกไหมเพราะว่าเราไม่มีสาธารณสุขจังหวัดนะไม่มีศูนย์กลางไม่มี single command ที่จะบริหารจัดการได้ อันนี้เป็นบทเรียนที่แล้วก็ดูแลโรงพยาบาลดูแลศูนย์สาธารณสุขแล้วดูแลคลินิกชุมชนดูแลร้านขายยาแล้วเราพบว่าทั้งกรุงเทพเนี่ยทำศูนย์เดียวไม่ได้เจ็ดโซนย่อยและแต่ละโซนเนี่ยมีโรงพยาบาลแม่ข่ายเปลี่ยนนั้นแล้วศูนย์สาธารณสุขก็จะดูแลคลินิกดูแลร้านขายยาความสำเร็จความล้มเหลวของแต่ละโซนเนี่ยสามารถเอาเป็นบทเรียนแล้วก็จะเป็นเหมือนอาจารย์อะคือเราสามารถปรับตัวได้คล่องตัวมากขึ้นมีปัญหาเยอะที่ต้องต้องปรับปรุงก็ผมว่าเป็นเป็นเรื่องก็จะเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกของเราก็มีอาจารย์ทวิดาซึ่งท่านเลยนะของท่านคุณหมอคุณหมอสุสันก็อยู่ที่นี่เดี๋ยวคงมาอธิบายด้วยมีนะครับผมว่าเรื่องสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราจะกำกับสาธารณสุขให้ดีก่อนก็คือโง่จนเจ็บ นะแล้วก็เรื่องการก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสามารถทางเศรษฐกิจได้ดีนะครับแล้วก็ยินดีรับฟังนะครับปัญหาต่างๆแล้วก็หวังว่ามีข้อคิดทั้งไปกลับนะขอให้เป็น two way แล้วก็มีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับ
สูงนะคะ ค่ะและณโอกาสนี้
ต้องออกว่านะครับ ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ และในโอกาสนี้นะคะจะขอเรียนเชิญท่านผู้เข้า
หนึ่งสองสามครับ สามครับ หนึ่งครับ
ค่ะกลุ่มที่สามเตรียมตัวเลยนะคะ ค่ะต่อไปเป็นกลุ่มที่สี่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ กลุ่มการพลูค่ะ เรียนไปนะคะ กลุ่มอบเชยนะคะ กลุ่มอบเชยเรียนเชิญ
โอเคครับ
ต่อไปกลุ่มพิกุลเตรียมตัวได้เลยนะคะ
พร้อมนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
เรียนเชิญที่บริเวณเตรียมตัวที่บริเวณด้านข้างได้เลยค่ะ
โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง
ค่ะ กลุ่มสุดท้ายเตรียมตัวเลยนะคะ กลุ่มบัวหลวงนะคะ กลุ่ม กลุ่มเก็บตกนะคะสำหรับผู้ ค่ะขออนุญาตเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับการถ่ายภาพหมู่ร่วมกับท่าน
อ้าวเหรอผมจำไม่ได้ทีนี้ อ๋อ
ทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบ นะคะ ได้เดินทางมาศึกษาดูงานนโยบายด้านสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครต้อนรับคณะศึกษาดูงานทุกท่านด้วยตัวเองค่ะนอกกิติสุภกร รองปลัดกรุงเทพมหานคร จะบรรยายในหัวข้อสิทธิพันธ์นะคะ ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ก็สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะในฐานะเจ้าภาพนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอะไรสักดอกหรืออบเชยหรืออะไรไม่รู้นะคะมาเดินมาถามว่า พูดเสร็จกี่โมงไม่พูดต่อยังไม่มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวพอเห็นอีกคนนึงมาจะรีบออกให้นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณหมอมากี่ท่านคะในห้องนี้ มีคุณหมออยู่กี่ท่าน อย่าซ่อนตัวค่ะเมื่อกี้หมอตาดิฉันเพิ่งเดินมาหาดิฉัน ตอนแรกที่ท่านผู้ว่าชวนมาทำงาน สิ่งหนึ่งที่ไม่เคย คือความเชี่ยวชาญอาจจะเป็นนโยบายบริหารจัดการนั่นจริง คือไม่อยากทำพูดตรงๆคือไม่อยากยุ่งกับหมอ ไม่ไม่ไม่เพราะเราไปหาหมอเราก็จะเป็นอะไรสักอย่างยกเว้นเรามีแฟนเป็นหมอใช่ไหมคะ คือท่านผู้ว่าจะพูดมาตลอดนะคะว่าคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเราอะโคตรเก่ง แต่ปัญหามันอาจจะอยู่ที่การจัดระบบบางอย่าง เดี๋ยวอะไรก็ตามที่ท่านจะรับฟังประมาณ ยี่สิบ นาทีจากนี้ไป ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดทาง terminology หนึ่งของสาธารณสุขนะคะ คาดว่าครบเทอม สี่ ปีไม่แน่ใจเขาจะให้ปริญญาบริหารสาธารณสุขไหมนี่ก็รออยู่ ว่าธรรมศาสตร์จะให้ไหม วันนี้เหมือนเหมือนจอมันไม่ on เหรอ เปิดจอให้เขากลับหลังหันไปบ้างก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก หมายความว่ายังไง คือท่านผู้ว่าพยายามปีแรกของเราเนี่ย ซึ่งก็เป็นอันว่าทำให้เราโดนด่าด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ใช่ เวลาพูดว่าเราจะพยายามใหญ่ก็ไม่เห็นแน่ๆ คือมันยังไม่เห็นเข้ามาปุ๊บ เราก็กระจายนโยบายผู้ว่าออก วันนี้ขออนุญาตเป็นนักรัฐศาสตร์นะคะ ระบบราชการไม่ค่อย ที่เฉพาะเลยว่าอย่างเช่นตอนนี้กทมก็เล็งกทมตั้งเป้ามาก เดี๋ยวภายในปีนี้จะต้องเปิดให้ได้สาวคุณแม่ที่ตั้งท้องอยู่เนี่ยที่ปกติ พูดไปเลยนะ เรามี sandbox ที่เราจะทำคุณหมอหมอท่านไหนที่รู้จัก อี เอฟ Executive Function คือการพยายามเปลี่ยนวิธีที่อยู่ในนั้นเป็นอาสา ดังนั้นการจะทำให้เขาเป็นครูที่จบประถมวัยมา เป็นงานหนักของกรุงเทพมหานครมาก ก็มีมีหลักสูตร เราเรามีมหาลัยเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้หลุดออกจากธรรมศาสตร์มาแล้ว พอเวลาไปพูดที่ไหนแล้วพูดว่ามหาวิทยาลัยของเกียรติกันมากมหาลัยนวมินทร์มีหลักสูตรที่พยายามจะสร้างผู้บริหารปฐมวัย คือเราต้องการเปลี่ยนให้คนที่ดูแล take care ปฐมวัยเป็นแบบนี้ให้ได้
กิติสุภกร รองปลัดกรุงเทพมหานคร จะบรรยายในหัวข้อ
หนึ่งสองสามครับ สามครับ ครับ
ค่ะ กลุ่มที่สามเตรียมตัวเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สี่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ กลุ่มการครูค่ะ เรียนไปนะคะ กลุ่มอบเชยนะคะ กลุ่มอบเชยเรียนเชิญ
โอเคครับ
ต่อไปกลุ่มทุกกลุ่มเตรียมตัวได้เลยนะคะ
พร้อมนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
เรียนเชิญที่บริเวณ เตรียมตัวที่บริเวณด้านข้างได้เลยค่ะ